นี่เรามาเป็นวัยรุ่น 1.9 กันหน่อยดีกว่า 4 ประตูสวยๆ รถทำมาหากินได้ หรือว่าใช้แบบเป็นสร้างภูมิฐานให้กับตัวเองก็ได้นะทุกคนอะไรมาดูด้านข้างเป็นยังไง รถสวยหรือเปล่า นี่ โอ้โห เป็นตัวยกสูงนะครับทุกคน D-Max X Series นะครับ ดูภายในกันนิดนึงดีกว่า พอดีเปิดกระจกไว้ให้แล้ว เป็นไง สวยไหมโอ้โห จองรถคันนี้แค่ 999 บาทนะทุกคน ขับฟรี 90 วันมีให้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้าจัดให้ได้นะทุกคน ไล่มาดูด้านท้ายเป็นไง เป็นไงตัว DDI นะครับทุกคน แล้วก็ XC ลง X Series ทุกอย่างติดให้ครบ Mac Liner นี่ มีมาให้พร้อมนะครับ ใส ๆ เลยนะทุกคน โอ้โห สวยว่ะ คันนี้โคตรสวยเลยแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยทุกคน ขับสบายครับ ไม่ต้องมานั่งใส่เกียร์กระปุกกึกกึกกักกักนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่าเป็นไงนะตามมา เปิดมาทุกคนเป็นไง เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะทุกคนดูดิ ความเป็น X Series เนอะมันก็สวยไปมากเลยอะแล้วก็นี่มีที่วางแขนให้